ฟอสโฟคือมันอยู่ในตระกูลฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมเพราะพวกนี้มันจะมีธาตุฟอสฟอรัสเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ8 24 24มาใส่24ตัวกลางเราจะได้เลิกใช้ แล้วมันจะมีแคลเซียม เราชอบไปหาพวกปูนขาวปูนมานพวกอะไรมาใส่ ไม่ต้องใส่อีก
ไม่ต้องใส่
แล้วมันมีแมกนีเซียมแมกนีเซียมมันทำให้พืชใบมันเขียวตลอดเวลา
อืม
แล้วมันมีกำมะถันกำมะถันมันอยู่กับอะไร ก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมบอกว่าไปอยู่อพอลโลอพอลโลไปถึงดวงจันทร์อ่ะอยู่กับบ้องไฟบ้องไฟไปหาเทวดาได้
ใช่ครับ
มันก็ทำให้ธาตุอาหารวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกพอมันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกมันก็จะทำให้ผนังเซลล์พวกนี้แตกใช่ไหมแตกก็ลูกออกมาละออกมาผนังเซลล์มันก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ย
อย่างของสวนเฮียวินัยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรูปแบบนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องพี่น้องต้องเติมเพิ่มเติมในสารปรับปรุงดินเนี่ยควรมีอะไรอาจารย์
คือผมบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ช่วงนี้เราอยากได้อะไร
ได้ผลผลิตครับ
ได้ผลผลิตได้แป้งได้น้ำตาลเห็นไหม
ได้น้ำหนัก อ๋อ
ตัวที่ทำให้พวกนี้หวานนุ่มกรอบเปลือกบางเม็ดเล็กเม็ดอะไรดีคือยีสต์ เห็นไหม
อ๋อ
ช่วงนี้เนี่ยยีสต์ผมก็ใส่ไว้ในสารปรับปรุงดินให้แล้วแหละ
ครับ
นั่นแหละคือถ้าถามว่าทำไมมันถึงมี
ครับ
เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดว่ายีสต์มันมีความสัมพันธ์กับผลไม้เรา
ครับ
ยีสต์มันมีความสัมพันธ์กับร่างกายเราเห็นไหมตอนเย็นมายังขอคนละขวดเลย
ใช่ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เห็นไหมพอยีสต์เข้าไปเป๊กหนึ่งเป็นยังไงเมื่อก่อนเหล้าขาวยาดองเนาะ
ครับ
กินข้าวได้2จานเห็นไหมตอนสมัยเท่าอายุเท่ากับนนท์เห็นไหม
ใช่ครับ อ๋อ
เห็นไหมมันคือเรากินมากไม่ได้แต่มันขาดไม่ได้
ครับ
เห็นไหมเขาถึงให้กินของหมักของดองเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันพอมันมีกลุ่มยีสต์มันก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราเอาปุ๋ยไปปรับไปหมักกับสารปรับปรุง
อืม
เอามา
ดินหมักมันผ่านกระบวนการเดียวคือต้องหมัก พอมันหมักปุ๊บผมบอกว่าจุลินทรีย์15พอดอมันกินยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีตกค้างเป็นอาหารมันถ่ายเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
เห็นไหมพอดออยู่ที่ไหนยืนอยู่นะ
กรมพัฒนาที่ดิน
เสพยานะ <laughs> อัดเข้าไปสูบไม่ไหวอะ ใส่เข้าไป
เข้าเส้นไปเลยนะอาจารย์
เข้าเส้นไปเลย
เกินโดสทุเรียนยัง
<laughs> ต้องงอมกันไปอะ <laughs> ปีหน้าดีๆต้นนี้เอาสัก200เนาะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาลูกอ่ะ
จานเอางั้นเลย
โอ้ย150นี่ก็เย่แล้วค่ะ
อาจารย์100ก็ดีใจแล้วอาจารย์
เดี๋ยวปีหน้าอาจารย์มาดูใหม่
ของ ของ ของนานัท400 1,400 ลูกนะ
ต้นเดียวค่ะ
ต้นเดียว
โอ้โหใหญ่มากอีกอะ
อาจารย์จะเอารถ อาจารย์จะเอารถกระบะไปบรรทุกเท่า6 ล้อเลยอาจารย์
ก็ เมื่อกี้ก็ฝนหนักใช่ไหม ต้นนั้นน่ะอันนี้ยังเห็นลูกทุเรียนร่วงนะของเขาเนี่ยแทบจะไม่เห็นร่วงเลยนะเห็น
อืม
นี่เขาแต่ง เอาไว้หมดเหรอ
อันนี้นี่แต่งครับอาจารย์
คือไม่คือผมบอกว่าถ้ากล้าวัดก็ต้องเพิ่มปุ๋ย
อ๋อจะเอาไว้หมดเลยมีอะไร
ไม่ใช่คือถ้าเอาไว้ก็ต้องเพิ่มปุ๋ย
อ๋อครับครับครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ
เขา คราวนี้ของมันแพงเขาเลยแบกน้ำหนักไว้ เขาแบกน้ำหนักที่ต้นนะซุดสิ
<laughs> คือตอนนี้เนาะแกใช้มา 2-3 ปีแล้วแกเลยบอกว่าจัดเต็มแล้ว
จัดเต็มเลย
คือเอาง่ายๆว่าต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยผนังเซลล์แถวนี้มันไม่มีมันมีแต่กระดูกแล้วผนังเซลล์เหลืออยู่แค่ประมาณฝ่ามือเดียวเนี่ยฝ่ามือกว่าๆมันจะโค่นแหล่ไม่โค่นแหล่ปีนี้ผนังเซลล์จึงจะชนกันแล้วเหลืออยู่มันแค่นี้ มันรัดมาชนกันได้เนี่ยต้นที่ตายแบบนี้เนี่ยมันเหลือต้นเนี่ยที่ต้นแบบนี้เนี่ย
อย่างนี้
ลืม
ลืม ยังไม่ได้ใส่
อันนี้นี่
ฮะ
<laughs> พอดีไงคล้ายกันเลยคล้ายกันเลยมาดูต้นนี้
ลูกมันเขียวเว้ย
ลูกเขียว
อ๋อลูกเขียวเว้ยเออเออ
คืออย่างผมบอกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่า
อ๋อ
3 บวก 7 บวก 14ถ้าเอาให้มันอยู่ได้มันอยู่ได้เนี่ยของนานัทมีต้นหนึ่งแบบเนี้ย
อ๋อครับ
เสร็จแล้วมันแตกกิ่งออกมาเล็กนิดเดียว แตกออกมาอย่างนี้เลยนี่พอมันได้จุลินทรีย์กิ่งนี้มันออกมามันก็ได้เท่าขนาดนี้แล้วต้นที่มันกำลังคิดตายอะมันมีตั้ง50กว่าลูกอะ <laughs> แต่ตอนนี้นานัทบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไว้สัก20-30พอ <laughs> แล้วตอนนี้ไอ้ที่มันหลุดไปอย่างนี้มันกลับคืนหมดเลย
ครับ
ครับต้น
อ๋ออาจารย์อย่างนี้มันเกิดจากอะไรเนี่ยอาจารย์
เอากับสามเชื้อมันลงนั่นแหละทั้งไวรัสเชื้อราทั้งแบคทีเรียนั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้ที่ชาวสวนเขาก็บอกว่าเอาคืนไม่ได้นี่แหละ คือตอนนั้นถ้าเราเห็นช่วงแรกๆน่ะ
แรงขึ้นนะธรรมดาแต่ไม่ขึ้นนะ
เราเอาถ้าเห็นใหม่ๆน่ะ
ครับ
ฉีดน้ำให้เห็นรากอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราจะเห็นหมดเลย
อ๋อถ้าเกิดเรารู้ใช่ไหมอาจารย์
เอามันก็เห็นตัวนั้นพอเราเปิดรากแล้วอะก็มีคลิปของน้องเงินเนี่ยเอาของน้องเงินเป็นตัวอย่าง
ครับ
กันนั่นแหละตัวไอ้เปลือกหายไปซีกไม่สู้แปลงนั้นหรอกมากกว่านี้อีก
ไอ้
ประมาณไม่เกิน2 ปี
ไม่เกิน2 ปีครับ
ครับ
ของแกเนี่ยโอ้โห จนเอาง่ายๆว่า ผมบอกว่า คือแกปลูกทุเรียนเล็กรอหมดทุกต้นเลยเพราะแกจะเอาออกหมดเลย
ของเขามันสูง
ก็32 ปี
สูงข้างล่างเขาไม่มี
เออเอาเริ่มดีขึ้น ผนังเซลล์เริ่มแตก
อ๋อ
มันเริ่มร่อนออกเดี๋ยวให้มันกินจุลินทรีย์ไปเรื่อยๆครับ
อันนี้สาเหตุจากสามเชื้อใช่ไหมอาจารย์
เออนี่แหละก็เริ่มดีขึ้นเลยผนังเซลล์เริ่มดันออก
อันนี้แก้ไขไงอาจารย์
ก็นี่ไงเราก็เอาไอ้สารปรับปรุงดินของเรานี่แหละอัดเข้าไป
อืม
ดันขึ้นมา ก็ตอนนี้คือทางสวนนี้ก็กี่ครั้งแล้วนะ
ใช้กี่ครั้งแล้วเฮีย
สอง
สองแล้วสองแล้ว
สองครั้งแล้ว
สามผมก็ลืมๆเนี่ย
เริ่ม
แต่ก่อนมันเป็นยังไงครับเฮีย
โรค
ฮะ
ไม่ดีโรค
รอบไม่ดี
สองสามรอบแล้วสามรอบแล้ว
แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ
ทาอะไรไปซื้อมันร่อนเดียว
มันทายาอะไรไม่รู้
ไม่พวกนี้จุลินทรีย์มันอย่างที่ผมบอกพูดเมื่อกี้อะจุลินทรีย์มันกินยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีตัวค้างพอมันกินธาตุอาหารที่ทาไว้เนี่ยมันกินเป็นอาหาร แล้วมันถ่ายมูลเป็นฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมใช่ไหมมันก็ส่งเสริมมันก็ดันของมันเอง ดันของมันเองมันก็ดันออกมาเรื่อยๆก็ดันออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยว
นี่ ลุงใน
ปีสอง
ลุงในก็หวาน
กองไหม
สารปรับปรุงดินอาจารย์ได้สองสามรอบด้วย
เขียวเขียวเริ่มเขียวมาแล้ว
เนี่ยดินดินเนี่ยมันจะเริ่มเขียวแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวหมักไปเรื่อยๆก็โรยอยู่เรื่อยๆก็ผมบอกว่า21วันนะยิ่งตอนนี้มันเป็นลูกด้วยยิ่งต้องเพิ่มเคมีเข้าไปในการหมัก
ครับ
เราใช้เคมีตัวไหนเราก็เคมีตัวนั้นเข้าไปเลย
ครับ
แต่ผ่านการหมักแค่นั้นเองอย่างที่ถามผมเมื่อกี้ว่าไอ้อะไรนะธาตุอาหารต่างๆมันจะมีตกค้างไหมถ้าจุลินทรีย์มันย่อยสลายแล้วมันไม่มีผลหรอกครับแค่นั้นเองคือผมไม่ได้ไปบอกว่าไม่ให้ใช้ผมบอกว่าไม่ใช้ไม่ได้เพราะมันสร้างไม่ได้หรอกต้องใช้พึ่งบริษัทปุ๋ยเคมีเพราะปุ๋ยเคมีก็ทำมาเราก็ต้องเอามาให้
อืม
เนี่ยบ่าวยุทธเนี่ย
มันย่อยก่อน
ครับแม่
ถ้าเราปุ๋ยเคมีมาหว่านปุ๊บนี่
ดินเนี่ยชักเริ่มมีอาการ
ก็ผมบอกว่ามันกินได้2% พอมันกินได้ 2%ปุ๊บมันจะไปส่งเสริมให้ที่มันเป็นโรคเนี่ยมันยิ่งเป็นกันหนักอีกเนี่ย
เขียวแล้วนะ ดิน เริ่มมีอาการเปลี่ยนแล้วนะ
แต่อันนี้พอมันมีจุลินทรีย์ปุ๊บมันผ่านเข้า
อืม
เลือดก็หวานไปสองหนสาม
มาปุ๊บมันเริ่มดันเปลือก
เอาไปหมักทิ้งเอาไว้
ครับแม่
แล้วเรามาใส่
ที่หลังครับก็หมักร่วมกันนั่นแหละครับจะทำอะไรก็หมักร่วมกันนั่นแหละครับผมบอกว่าให้ผ่านการหมักด้วยพอดอพอดอเนี่ยมันมีทั้ง15พอดอมันรวมกันของมันเองใช่ไหมแล้วแต่มันจะทำหน้าที่ไอ้พอดอหนึ่งเขาก็ไปทำหน้าที่พอดอหนึ่งพอดอสองเขาไปทำหน้าที่พอดอจนถึง15พอดอ
อืม ครับ
มาเอากับพอดอพดไม่ได้นะเอาพอดอไปเอาที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
ต้องไปหาเขาแต่ถ้าเอาพอดอพดคือเอาบริหารจัดการเป็นอาหารจานด่วนให้
ครับ
ก็มาสอนกันว่าต้องเอาพอดอทั้ง15พอดอมาหมักยังไงทำอะไรยังไง
เอาพล16ดีกว่าเนาะ
มีตัว <laughs> เอาพอดอ16แล้วมาเอาพวกนี้ไปเอากำไรคืน
ใช่ใช่ครับ
เอาพวกนี้ไปเอากำไรคืนคือตรงนี้มันเป็นแหล่งกระทบลมเนาะ
นุ่มไหมนุ่มไหม
ครับ
กระทบลม นะดินเริ่มเขียวแล้วดินเริ่มดีแล้วแล้วต่อไปนี้ก็ผมคิดว่าเนี่ยวันนี้เราเดินมามันยังไม่นุ่มมาก
ดินเริ่มเขียวใช่ไหมอาจารย์ ใช่ครับ
เดี๋ยวผ่านไปอีกสักปี2ปีเดินมาก็จะเหมือนเดินในฟูกหรอกมันจะเป็นยุบยุบยับยับเลยครับข้อดีของมันเราบริหารจัดการง่ายอยู่แล้ว
อะไรนะครับเฮียสาครใบเป็นยังไงนะครับ
เมื่อก่อนมันแตกไหมนี่ก่อนจะใส่นี่มันแตกไหม
อ๋อ
ไม่แตกนะครับ
เขาเหรอ
พอใส่ปุ๊บมันแตกดีไหม
แสดงว่าปล่อยปุ๋ยนะใส่ไปเยอะนะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่นี่พอเวลาเราใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บผนังเซลล์มันจะแตกออกแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ไงพอผนังเซลล์มันออกปุ๊บต้นมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันน้ำเลี้ยงมันจะวิ่งได้ดี มันจะดันเปลือกดันเปลือกถ้าต้นไหนมีรากออกรากมันแตกเลยนะ แตกแบบรากมันปึงขึ้นมาเลยนะเด็กสวนน้องเนินเห็นเยอะ <laughs> ครับนี่พวกรากมันจะดัน
แต่ต้องไม่มีน้ำนะถ้ามีน้ำก็ต้องรักษา
ครับ
กับเนี่ยถ้ามันแตกอย่างนี้นี่ใจดีหมด
ไว้นะ ดีใจได้แล้ว
ดีใจได้เลยกับนี่
โตดี
มัน ธาตุอาหารมันวิ่งสะดวก
ขยายเปลือก
เปลือกคือธาตุอาหารมันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกแคลเซียมแมกนีเซียมก็ทำงานได้เต็มที่มันไม่บล็อกกันเพราะมันไม่ได้วิ่งแบบธาตุอาหารมันวิ่งผ่านจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์ไปกินมันวันนี้จุลินทรีย์มันเหมือนปลวกมันมีปลวกตัวไหนวิ่งชนกันไหม
ครับ
ไม่มี
มันมีสัญชาตญาณหนีเห็นไหม
อืม
ในนี่มันก็มีปลวกแต่มันเป็นโปรโตซัว
มาลอง ยาหวาน
ก็คือมันดึงไนโตรเจนไว้ให้พืช
น้ำไปแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นไหม มันมีชีวิตมันวิ่งของมันเองเห็นไหมเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าปีหน้าเผลอๆจะเห็นว่าทั้งใบกำลังจะแตกยอดทั้งดอกจะออกมาพร้อมกันแล้วจะดีใจเลยนะแบบนี้ เพราะพวกเราชอบไม่ใช่นี่
อืม
ชอบครับ มักคัก
มักคักก็คือ
<laughs> มาคัก
ใบกำลังจะแทงช่อ
ครับ
ดอกออกมาก่อน พอดอกออกมาปุ๊บใบแทงโอ้โหได้สองเด้งเลย เพราะว่าใบออกมาสร้างอาหารเห็นไหมโอ้ต้นนั้นทั้งหวานทั้งนุ่มทั้งกรอบ
เออ ครับ เออ
แต่มันทำยาก มันทำยากจริงๆนะ
ครับ
ชาวสวนเขารู้ดีกว่าอาจารย์อีก <laughs> ไอ้พวกสองเด้งเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหทุเรียนกำลังแทงตุ่มดอกแล้วก็มาพร้อมกับยอดใบนี่โอ้โห ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยล่ะถ้าเจ้าของสวนเนี่ยเขาเจอ พวกนี้ก็โค่นกันเยอะ
เนี่ย ปัญญามองเห็นไหม
อ๋อใบสวยนะอาจารย์
เออเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งแต่
เริ่ม
อ๋อ
ตรงลูกมันยังเล็กอะแต่ตรงเขาก็ไม่เสีย
ครับ
ตรงไม่เสีย
ทรงมากลมอะ
ครับ
เนี่ยปกติแล้วนับแบบนี้แล้วทรงมันจะบิด
คือ
ถ้า
งอ
ใช้เคมีก็เสียแหละ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าทุเรียนที่ใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยเนาะฟอดอเนี่ยนะทั้งตรงตัวน้ำแล้วเนี่ยนะ เขาเป็นนางสาวไทยไม่ได้นะ
อืม
แต่นางสาวไทยขาดเขาไม่ได้
เข้าร่วม
อืม
คือเขาอยู่นะนั่นเขาจะดูองอาจเขาจะดูแบบแต่ว่าเขาไม่ได้สวยเลือด คือจะเอามงกุฎไปใส่ให้เขาไม่ได้แต่ว่าเขาไปอยู่สมมติว่านางสาวไทยยืนเนี่ยเขาไปยืนประกบปุ๊บทำให้นางสาวไทยมีสง่าเห็นไหมพอมันออกใบมามันออกลูกมานี่ขนาดใส่ยังไม่เยอะถ้าของอย่างน้องนนท์เนี่ยมันเห็นชัดเนาะของน้องนนท์เห็นชัดอันนี้เขาใบมันงาม
อืม
ทีหลังครับนะ
มันเป็นสะท้อนมันเป็นสะท้อนมันสะท้อนเงามันเดินเข้าสวนแล้วมันเหมือนมันเข้าท่าตาเห็นไหมบางทีผม
มีน้ำมีนวล
เอาก็วันแรกผมไปสวนน้องนนท์เนาะที่ผมขี่รถผ่านผมยังบอกว่าผมลืมผมมัน GPS มันพาผมหลง โอ้ยสวนนี้กลับมาเอาปุ๋ยไปให้เขาใช้หน่อยเด้อ <laughs> ขี่เลยสวนเขายังบอกว่าเอาปุ๋ยไปให้เขาใช้กลับเข้ามาเอาสวนเขาเอง <laughs> เองขำอยู่
ตอนนั้นยังเป็นทุเรียนอยู่ครับอาจารย์
<laughs> ไม่ได้เป็นทุเรียนใช่ไหม
ยังไม่เป็นทุเรียนครับผม ตัวอาจารย์มาโอ้เริ่มเป็นทุเรียนแล้ว
ทรงมันก็ได้นะเนี่ยมันรับใบนะ
ครับ
เออแม่ลูกเล็กลูกจ่อยก็ไม่เห็นมันร่วงเลย
อ๋อ ทรงกลมดีทรงสวยใช่ไหมครับ
ไม่หรอก ของนัทรุ่นนี้แล้วก็มีรุ่นสองเท่ากับปั้นแล้วก็มีรุ่นดอก
ต้นเดียวกันสามรุ่นอาจารย์ใส่ปุ๋ยนี่แหละ
สามรุ่น ผมบอกว่าอย่าไปซีเรียสกับมันสำคัญที่ดิน เพียงพอไหม
อืม
ถ้ามันพอกินไม่ต้องกลัว
อาจารย์ แล้วอย่างดินเหรออาจารย์ของ
ตัวนี้ก็เริ่มได้แล้วครับเนี่ยสองสามรอบใครใส่มาสามรอบนะก็เริ่มเขียวเริ่มเห็นชัดเจนตอนนี้ต้องเอาฟอสโฟมาอัดด้วยเพราะว่าช่วงเดี๋ยวมันเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะทำให้มีบางส่วนร่วง
เฮีย อ๋อ
ครับ
เพราะว่า
โฟนี่คืออะไรอะ
ฟอสโฟคือมันอยู่ในตระกูลฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมเพราะพวกนี้มันจะมีธาตุฟอสฟอรัสเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ8 24 24มาใส่24ตัวกลางเราจะได้เลิกใช้
อืม
แล้วมันจะมีแคลเซียมเราชอบไปหาพวกปูนขาวปูนมานพวกอะไรมาใส่ไม่ต้องใส่อีก
ไม่ต้องใส่
แล้วมันมีแมกนีเซียมแมกนีเซียมมันทำให้พืชใบมันเขียวตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วมันมีกำมะถันกำมะถันมันอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมบอกว่าไปอยู่อพอลโลอพอลโลไปถึงดวงจันทร์อ่ะอยู่กับบ้องไฟบ้องไฟไปหาเทวดาได้มันก็ทำให้ธาตุอาหารวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกพอมันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกมันก็จะทำให้ผนังเซลล์พวกนี้แตกนะแตกก็ลูกออกมาละออกมาผนังเซลล์มันก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ย
เฮียวินัยครับอย่างดูแลในเรื่องของทางดินเนี่ยตอนนี้เฮียใช้อะไรอยู่บ้างครับ
ครับ
ตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลย
ครับ
ใช้เนี่ยผมก็หมักสารปรับปรุงดินนะปุ๋ยเคมีฮะตอนนี้ใช้สูตร15 5 20ไป
ตอนนี้10 15 5 20เอาอันนี้ได้
ครับ
ตัวกลางเนี่ยไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าใช้ก็อยู่ให้เหรียญนี้แหละอย่าเกิน
ครับ
ผมย้ำตลอดว่าผมไม่ค่อยให้ชอบตัวกลาง เพราะตัวกลางมันมีอยู่ในฟอสโฟมันอยู่ในสารปรับปรุงดินของอาจารย์มันมีอยู่3%
ครับอาจารย์
มันเพียงพอพืชมันกินอยู่แค่3%แค่นั้นแหละครับปีนึง
ครับ
เนี่ยแต่พวกเราไปหลงผิดว่ามันกินเยอะๆแล้วมันจะสะสมตาดอก ถ้าจุลินทรีย์เมื่อกี้ผมบอกว่าจุลินทรีย์พอด2มันสร้างฮอร์โมนได้ตั้ง5ชนิด แล้วมันสร้างกรดได้อีกตั้ง12
12
ถ้ามันมีเพียงพอมันต้องไปสร้างตาดอกอะไร
อ๋อ
มันก็ออกดอกได้
เปิดตาดอกครับเวียนหัวเป็นสิบสิบรอบก็ไม่ยอมออกครับ
เห็นไหม
อาจารย์
ของสวน
ไม่ออกอ่ะ
ของสวนลุงนัดบาทเดียวก็บ่เสีย
ไม่เสียเปิดตาดอกใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้เสียเปิดตาดอกบาทเดียวเลย
ไม่ออกดี
ปุ๋ยเคมีเม็ดเดียวก็ไม่ซื้อ
อ้าว
เห็นไหม
ก็ใส่สารปรับปรุงดิน
ใส่อย่างเดียวเลย
โอ้
ก็เพียงพอใช่ไหมอาจารย์
20 วัน21วันใส่21วันใส่แกใส่อยู่งั้น
ครับ
ก็แกใส่มา2-3 ปีแล้วเนาะ
เพราะของเขามันมีหน้าดินเยอะกล้วยมะเขือพริกอะไร
แต่ก่อนไม่มี
ข้างล่างเต็มหมด
ก็แต่ก่อนไม่มี พอผมเข้าไปเนี่ยก็เป็นโรคอย่างนี้แหละต้องปลูก
อ๋อปลูกเอาอะไรได้
รากทุเรียนเนี่ยถ้าไปเจอรากกล้วยต้นนั้นไม่เป็นโรค
อืม
ไม่เป็นเลยครับ
ไม่เป็นเลยเพราะถ้ามันเป็นไปเจอรากกล้วยหรือว่ามันไปพันกับต้นกล้วยได้นะผมบอกว่ากล้วยเนี่ยมันมีแรงต้านทาน
โอ้เลยครับปลูก
ผมก็เลยให้ปลูกตอนแรกเขาก็บอกว่ามันกินอาหารมันแย่งอาหารกัน คุณก็ใส่ให้มันเพียงพอดิถ้าคุณกลัวใช่ไหม
ใส่มันคุ้มอยู่แล้ว
ไปขุดหลุมปลูกกล้วยเนาะ
ปลูกพริกปลูกพริกปลูกมะเขือ
ไปขุดไอ้หลุมปลูกกล้วยไปสับเอารากทุเรียน ตอนแรกโอ้โหรากขาดเสียได้ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ติดปักหลักไว้เอากล้วยลงเสร็จแล้วผมก็เอาปุ๋ยทับ พออีกประมาณสักเดือนหนึ่งไปโกยดูรากทุเรียนที่มันแตกมันขาดอ่ะมันแตกรากเป็นร้อยๆราก
อืม
โอ้ยบอกตัดหญ้าแบบนี้มึงอยากตัดตรงไหนตัดไปเลย <laughs> เพราะแต่ก่อนเราตัดนี่แล้วมันจนละรากเพื่อมันเป็นแผลมันชอบเกิดโรคแต่ตอนนี้สารปรับปรุงดินมันเยอะเพียงพอ
ครับ
คุมอยู่แล้ว
มันคุมไตรโคเดอร์มาเมื่อกี้ผมบอกแล้วไง มันเป็นพวกเห็บหมา มึงมากูเกาะ แล้วเกาะเอาพวกมึงเป็นพวกคุมดิน แกเลยไม่ได้กลัวอะไรเลยทุกวันนี้เห็นไหมนี่คือหลักง่ายๆ อันนี้ก็ให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆเนาะว่า วันนี้ได้พอ 4-5%ไหมนี่
อาจารย์อย่างของสวนเฮียวินัยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรูปแบบนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องพี่น้องต้องเติมเพิ่มเติมในสารปรับปรุงดินเนี่ยควรมีอะไรอาจารย์
คือผมบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ช่วงนี้เราอยากได้อะไร
ได้ผลผลิตครับ
ได้ผลผลิตแป้งได้น้ำตาลเห็นไหม
ได้น้ำหนัก อ๋อ
ตัวที่ทำให้พวกนี้หวานนุ่มกรอบเปลือกบางเม็ดเล็กเม็ดอะไรดีคือยีสต์
อ๋อ
เห็นไหม ช่วงนี้เนี่ยยีสต์ผมก็ใส่ไว้ในสารปรับปรุงดินให้แล้วแหละ
ครับ
นั่นแหละคือถ้าถามว่าทำไมมันถึงมี
ครับ
เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดว่ายีสต์มันมีความสัมพันธ์กับผลไม้เรา
ครับ
ยีสต์มันมีความสำคัญกับร่างกายเราเห็นไหมตอนเย็นมายังต่อคนละขวดเลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นไหมพอยีสต์เข้าไปเป๊กหนึ่งเป็นยังไงเมื่อก่อนเหล้าขาวยาดองเนาะ
ครับ
กินข้าวได้สองจานเห็นไหมตอนสมัยเท่าอายุเท่ากับนนท์
ใช่ครับ
โดนไปเป๊ก
เห็นไหม
อ๋อ
เลยฝุ่นไม่ช่วยนะ
เห็นไหมมันคือเรากินมากไม่ได้ แต่มันขาดไม่ได้
ครับ
เห็นไหมเขาถึงให้กินของหมักของดองเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันพอมันมีกลุ่มยีสต์มันก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราเอาปุ๋ยไปปรับไปหมักกับสารปรับปรุงดิน
อืม ครับ
ตัวที่จะไปย่อยปุ๋ยให้เกิดแป้ง
เนี่ย
ก็คือ
เป็นไดอันนี้
ฮะ
ทำไมวิ่งข้างๆอ่ะเพราะตอนแรกแถวมันยังอยู่ใช่ไหม
ก็
ต้นเล็กอ่ะ
ผมปลูกสละไงก่อนนี้ปลูกสละก็ปลูกทุเรียนแซมไปพอมาสละออกก็เลยไปให้มันไปตรงแถว
อ๋อ <laughs> ให้ไปตรงแถวมันคือ
ครับครับ
ครับ
คือถ้ายีสต์มันพอเพียงพอเนี่ยไม่มีปัญหา
กิ่งเนี้ยความจริงมันไม่น่าโตได้ถึงขนาดนี้เนี่ยมันมี5 ลูกนะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เรียกสายแบกนิดหน่อย
โตหารูเต็มเลย
ฮะ
ปูมันเต็มทีเดียว
เออมันไม่น่าโตได้ขนาดนี้นะ
ไม่แบกได้ไงก็ลงนิดเดียว
ลูกนิดเดียว
ไม่แบกจะกินอะไร
ทำไมครับเฮียสาครมันเกิดอะไรขึ้น
กิ่งมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ไงนะแล้วมันมีลูกตั้ง5
มันไม่ใหญ่
ลูกแล้วลูกก็โตเนี่ย
เดี๋ยวมันมี
มันไม่น่าจะโตได้ขนาดนี้ไงฮะ
มันมีของนานัทกิ่งเดี๋ยวนะกิ่งน่าจะอยู่ไอ้นี่กิ่งน่าจะกิ่งสองลูกเนี่ย11
อ๋อ
ลูก
โอ้โห
11 ลูกแล้วตอนนี้ลูกประมาณ
แล้วพี่กรณ์ต้องไปดูน่ะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้น่าจะลูก
วันนา
เดี๋ยวบ่าวยุทธถ่ายมาให้ชมบ้าง
เดี๋ยวนะ
วันนา
เนี่ยน่าจะอยู่3 ลูกนั่นอ่ะ
อ๋อครับครับ
ครับ
นั่น3 ลูกบนอ่ะ
เป็นแต่
เออใช่ใช่
ตอนนี้ 11 ลูกในกิ่งเท่านี้ ผมให้เอาไม้ไผ่3 ลำค้ำเลย
ครับ
แล้วก็ดังรัดเชือกรัดลูกเลย
เนี่ยไอ้กิ่งเนี้ยมันเป็นกิ่งข้างล่างด้วยมันไม่น่าจะโตอ่ะ
เก็บ
อื
เออจำนวนมากจะโตยอดนะ
ม
ใช่มันโตครึ่งต้นไปนะกิ่งที่โต
ก็อย่างที่บอกว่า
อันนี้กิ่งล่างมันไม่น่าโตเนี่ย
ถ้าจุลินทรีย์มันเพียงพอผมบอกว่าจุลินทรีย์มันมีชีวิต
ครับ
มันก็พาไปได้ทุกส่วน
อืม
ครับ
ของนานัทเนี่ยกิ่งอย่างนี้นี่กิ่งห้อยเนี่ย <laughs> กิ่งห้อยอย่างนี้โคตรเยอะเลย
เขาเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงหมดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แกผมให้แกบอกว่าแกวัดดวงเลยว่าผมว่าแกบอกว่าแกใส่ตอนนี้แกใส่ไป100
เลี้ยง
กว่าตัน ที่ใส่ในสวนแกหมดไป100 กว่าตันไง
ครับ
สองเสาไฟนั่นแหละ
มันก็เลยบอกว่าคือวัดใจกันเลยตอนนี้ไม้ไผ่วันนั้นไม้ไผ่4 คันรถเนาะที่สั่งเข้ามานะ 4 คันรถแล้วตอนนี้ผมบอกว่าเนื่องจากมันมโหฬารจะต้องเสริมแบบอลังการนะทำเล่นทำหัวไม่ได้นะบอก
ใช่ครับ
มีสามขาสี่ขาไปนู่นนั่นแหละ
<laughs> จัดเต็มไปคือวันนี้มาก็อย่างที่บอกนะว่ามาก็อยากจะ ให้เก็บความรู้คือจริงๆแล้วอาจารย์ก็สอนใน YouTube อยู่แล้วแหละคือวันนี้ได้เข้าสวนมันก็เห็นหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไงผนังเซลล์ของเปลือกก็ดันออกอันนู้นอันนี้ก็แตกออกคือมันมองค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่บอกว่าที่นี่อาจจะแต่งลูกเนาะเอาเป็นรุ่นเดียวใช่ไหมแต่
ไม่ครับจานน่ะมีหลายรุ่นครับเนี่ยจานสองรุ่นสามรุ่นครับเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรก็
ครับ
ผมบอกว่าบางรุ่นมันพุ่งมันก็อาจจะเป็นฟุก เราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันบางคนเขามีฮอด5 รุ่นคุณ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าค่อยเชื่อผมไหมว่าเนี่ยถ้าใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งสวนนนท์หรือสวนใครก็ตามถ้าใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีทุเรียนกินนอกฤดูอยู่เรื่อยๆทีละ10ลูก5ลูกอยู่เรื่อยๆก็ไม่รู้ล่ะปีเมื่อกี้นานัทเขามีทุก2
อืม
เดือนเขาได้กินทีละ100ลูกทีละ50ลูกทีละ30ลูกตลอดนะอันนี้ก็จะมีที่จะวันนั้นก็ใกล้จะสุกแล้วเนี่ยเราเอาลงแล้วเอาลงแล้ว
ใกล้แล้วอาจารย์ ขึ้นไปดูแล้ว
<laughs> เช็คแล้วน่าจะเอาลงแล้วเพราะว่าแม่ค้าเขาจอง เอาออกทีละเท่าไหร่40ลูก30ลูกอยู่เรื่อยๆมันจะมีออกอยู่เรื่อยๆเพราะว่าจุลินทรีย์มันส่งเสริม
ครับอาจารย์เดินไปด้วยอาจารย์
ครับอันนี้ ครับ